อากาศเย็น ร่มรื่น ฝนตกนะครับเด้อ เมื่อคืนนี้ น้ำก็มีระดับหนึ่งครับ ถือว่าแฮงเติบนะครับ เมื่อคืนฝนตก ตอนนี้ก็ลงท่งแล้วครับเด้อ สิไปเบิ่งข้าวพี่น้อง ฝนตกแฮงเติบครับ เมื่อวานนะครับ ไปเบิ่งข้าวครับ เพราะว่าหว่านแล้วเมื่อก่อนนี่ครับ หว่านเมื่อก่อนนี่ครับ สิมีน้ำขังบ่ น้ำขังมันก็ต้องสูบออกนะครับ เพราะว่าเฮาบ่ให้ข้าวมันแช่นะพี่น้องเด้อ ปลาในคลองพี่น้องขึ้นบึมบั่มบึมบั่มอยู่ครับ บ่มีคนมาหากินครับ ปลาหลายดีครับในคลองครับ ยิ่งถืกฝนตกมาปลายิ่งขึ้นพี่น้องเอ้ย ปลาหลายดีครับในคลองครับ ขึ้นบุยบายบุยบายอยู่ครับ ปลาถืกฝนใหม่พี่น้อง ก็สิลงไปนาครับ ไปเบิ่งน้ำในนามีบ่ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนอาจจะมีน้ำโขงน้ำขังพี่น้องเอ้ย ออนซอนปลาในคลองครับ หลายแฮงพี่น้อง ปีนี้หมู่เพิ่นเฮ็ดนาปังก็ราคาบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ ราคา 5 บาทกว่าครับ ขาดทุนกันก็มี ได้กำไรก็ผู้ละบ่กี่บาทครับ มันบ่คุ้มปีนี้ ถ้า 7 บาท 8 บาทขึ้นไป สิได้อยู่กำไรเคิ่งต่อเคิ่งอยู่ อากาศครึ้มคือฝนสิตกอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ น้ำในไฮ่ในนาเพิ่นก็เริ่มหลายแล้ว พอไถแล้ว เมื่อวานก็ตกแฮงเติบเด้อครับเด้อ ฝน น้ำในไฮ่ในนาก็ถือว่ามีหลายอยู่ครับ ตกแฮงเติบอยู่ครับพี่น้องเมื่อวาน เขาว่าจะเกิดดีแหละครับ ตอนนี้ก็ลงมาฮอดท่งไฮ่ท่งนาจากเจ้าของแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เช้านี้ก็อากาศดีครับ หว่านนาแห้งนี่มันง่ายพี่น้อง บ่ต้องไปเฮ็ดหยังหลาย หว่านแล้วก็แล้วครับ บ่ได้มาเฮ็ดร่องน้ำไล่น้ำไล่หยังหัก บ่ต้องเมื่อยครับ หว่านคราวเดียวก็แล้วพี่น้อง มีหงแหน่ซ่างมัน เพราะว่าน้ำหงแหน่ เดี๋ยวมันก็เกิดเองมัน บ่ต้องไปคิดยาก หว่านแล้วก็สำบายพี่น้องเอ้ย หว่านนาแห้ง บ่ได้คิดยากนำข้าวนำน้ำเลย เพราะว่าเฮาบ่ต้องมาเมื่อยเฮ็ดร่องน้ำเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พี่น้อง ถ้าฝนตกใส่แบบนี้ก็ แดดออกมาสองมื้อข้าวก็สิโผล่เลยครับ เพราะว่าดินมันซุ่มพี่น้อง แดดออกมาสองมื้อข้าวก็จะเกิดเลยครับ ซุมหว่านก่อนแต่วันที่ 3 นี่ก็เริ่มเกิดแล้วพี่น้อง เกิดหมดแล้ว ถืกฝนคืนเดียวครับ โผล่หมดเลย นี่เด้อพี่น้อง ข้าวหยอดพี่น้อง เป็นแถวแนวนี้พี่น้อง ข้าวหยอดครับ เกิดดีเด้อครับ ข้าวหยอด สิบ่คือข้าวหว่านครับ มันจะขึ้นเป็นแถวเลยครับ นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่นะครับ ข้าวหยอดพี่น้อง เกิดดีเด้พี่น้อง เฮาบ่ได้สามได้หยังเลยยาก เพราะว่ามันขึ้นดีครับ ข้าวนาปีนี่เฮาบ่ต้องคิดมันนำมันหลายเลยพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันอายุมันโดนพี่น้อง อายุมันโดนมันก็เกิดว่า เกิดมาก็ใช้เวลาโดนเทื่อสิถอก ก็บ่คือข้าวนาปรังนาแซงครับ เช้านี้ก็ฟ้าสะลึมสะลืออยู่ครับ คล้ายๆ ฝนสิตก แต่ก็คือสิบ่ตกดอกมื้อนี้ ถ้ามันตกก็สิยามมื้อแลงคือเก่าครับ ถ้าเป็นเฮ็ดนาเทื่อเดียวคือทางพี่น้องฝั่งลาวนี่ โอ้ย ประเทศไทยเฮานี่เฮ็ดง่ายครับ เพราะว่ามันได้เป็นนาดินทราย นาทั้งพี่น้องฝั่งลาวเฮา ทั้งบางหม่องคือกันครับ บางหม่องแถวร้อยเอ็ด ยโส ศรีสะเกษ บางหม่องเขาเจ้าเฮ็ดนาปีละเทื่อนี่ก็ มันก็เฮ็ดง่ายพี่น้อง นี่ครับ มึงดูข้าวหยอดพี่น้อง นี่เกิดเป็นแถวเด้ครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่แหละ เกิดทุกหม่องเลยเด้ครับนี่ เพราะมันลงหลายครับ อีก 4-5 มื้อนี่มันก็สิได้คืบหนึ่งนะครับ นี่ข้าวนี่ ก็คือน้ำมากะ ถ้ามีน้ำมีหยังมากะ เอาน้ำขังได้เลยครับ เพราะว่าหญ้าเฮาก็คุมแล้วพี่น้อง หญ้าก็คุมไปเรียบร้อยแล้ว หม่องใดฝังเลิกแหน่จักหน่อยมันก็ขึ้นช้าหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่าฝังลงไปประมาณ 5 เซนไปเลยครับ ในเครื่องหยอดนี่ เครื่องหยอดนี่มันสิมีโตขีดร่องไปก่อนครับ ขีดร่องแล้วก็ปล่อยข้าวลงตาม แล้วก็สิมีตัวกวดดินถมนำก้นนะครับเด้อ เครื่องหยอด เห็นบ่พี่น้อง นี่แหละครับ ข้าวหยอดพี่น้อง เป็นแถวอยู่พุ้นครับ หม่องใดมันขุ่มมันน้ำมันก็เกิดไว 3 มื้อเกิดเลยครับ หม่องใดมันขุ่มมันน้ำมันเกิดไวพี่น้อง มันก็สำบายหนึ่ง เวลาเฮาหยอดเฮาบ่เมื่อย หม่องใดมันดินถมหลายก็ มันก็จะขึ้นช้าหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ บุญคุณข้าวครับ เฮ็ดจั่งใดก็เกิดพี่น้อง บุญคุณข้าว ถิ่มลงในดินก็คือเกิดเลยครับ สิบ่คือแนวอื่น เพราะว่าข้าวอยู่ 2 ปี 3 ปีนี่ก็เกิดได้คือเก่าครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่เด้อครับเด้อ ข้าวหยอดนี่ นี่พี่น้องเบิ่งไว้เด้อครับ ข้าวหยอด ภูมิใจอยู่ครับ ข้าวหยอด แต่ว่าอันพู้นเทิงๆ พุ้นครับ บ่ได้หยอดอยู่แปลงหนึ่งครับ เทิงๆ ครับ บ่ได้หยอดแปลงหนึ่ง เพราะว่ามื้อนั้นมันคล้ายๆ ฝนสิตกยามมื้อแลงครับ ย้านมันตกมาใส่ ก็เสียดายอยู่ครับ บ่ได้หยอดหมดพี่น้อง แต่ก็บ่เป็นหยัง บ่ซีเรียส นี่ครับ ซุมมันมีน้ำ มึงดูพี่น้อง นี่หว่านพร้อมกันนี่ หยอดพร้อมกันครับ ซุมมีน้ำมันขึ้นสูงเลยเด้พี่น้อง นี่ล็อกคันแทแล้ว สิลงมาตัดหญ้าอยู่ครับ มื้ออื่นสิลงมาตัดหญ้าอยู่ นี่นะครับ ข้าวหยอดพี่น้องเบิ่งไว้เด้อ เกิดดีเป็นแถวได้เลยครับ คลิปนี้ก็พาพี่น้องลงมาท่งมาท่าเด้อครับเด้อ มาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ ก็ถือว่าข้าวหยอดนี่มันก็เกิดดีครับ เกิดดีผ่านครับ แต่เอาน้ำเข้าแฮงซัดเร็วเด้พี่น้อง แต่มีน้ำเข้ามาแฮงสิคัก ข้าวเกิดดีครับ นี่ครับ มีหนูมากินอีกแล้ว มีหนูมากัดข้าวพี่น้อง ส่วนหนึ่ง จะได้มาตัดหญ้าอยู่นะพี่น้อง นี่ครับ ซุมมันมีน้ำมันเกิดแล้ว มันงามนะครับ นี่ได้คืบแล้วนี่ หม่องนี้มันเป็นน้ำเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นฮอยรถ ก็เลยหว่านใส่เอาครับ นี่เด้อพี่น้อง หม่องหว่านใหม่ครับ แถวนี้มีน้ำครับนี่ น้ำแช่แล้วครับนี่ แช่คืนหนึ่งมันก็บ่เป็นหยังพี่น้อง แช่คืนหนึ่งบ่เป็นหยังครับ เพราะว่าข้าวมันจะเกิดไวครับ แช่คืนหนึ่งแล้วเฮาจั่งมาเอาน้ำออกพี่น้อง ข้าวถืกดินมันออกหน่อได้ครับเด้อ ข้าวถืกดินออกหน่อได้เด้อครับ คาดว่า 3 มื้อนี่ข้าวก็จะโผล่เลยครับพี่น้องนี่ นี่ครับ มีน้ำส่วนหนึ่งก็บ่เป็นหยังครับ เห็นข้าวมันแตก แตกตาไก่แล้วครับนี่ ข้าวถืกน้ำ ถืกดินนี่ ขี้ตมนี่ครับ แตกตาไก่แล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็พาลงท่งลงท่าเมืองไฮ่เมืองนาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ อากาศยามมื้อเช้า อากาศดีแฮงครับยามมื้อเช้า ถือว่าผ่านนะครับพี่น้อง ผ่านแล้วครับ ฝนตกมาผักขมก็งามพี่น้องเอ้ย หลังจากมาแต่ท่งไฮ่ท่งนาครับ เฮาขึ้นมาสวนพี่น้อง ขึ้นครับ ขึ้นมาเบิ่งผักในสวนพี่น้อง สะระแหน่เฮาหลังจากเฮาบ่ได้ ดูแล มันก็สิมีหญ้ามีหยัง เพราะว่าช่วงนี้มันเทศกาลงานก็หลายพี่น้อง ก็เลยบ่มีเวลามาดูแล หญ้าก็หลายเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้อง สมุนไพรเลยครับ น้ำนมราชสีห์นี่ครับ เป็นยาแก้โรคหลายๆ อย่างนะครับเนี่ย ความดันเบาหวาน <coughs> โรคไตวายครับ บ่ต้องไปฟอกไตล้างไตพี่น้องนี่ครับ เอาไปต้มกินพี่น้อง น้ำนมราชสีห์ หลายเลยครับ น้ำนมราชสีห์หลายแฮง ผักหมก็งามพี่น้อง บ่ทันได้มีเวลามาดูแลพี่น้อง มองดูผักอีตู่เฮาครับ โอ้ย พี่น้อง ผักอีตู่เลยครับนี่ เป็นป่าเลยครับ นี่ครับ แต่บ่ทันได้มาเสียหญ้าครับ หญ้าก็หลายอยู่ เป็นป่าผักหมแล้วก็ผักอีตู่ นี่ครับ บ่ต้องไปซื้อเลยครับ ผักอีตู่นี่ครับ เต็มเลยพี่น้อง มันก็สิเกิดมาเรื่อยๆ กำลังเป็นเบี้ยเกิดขึ้นมาก็หลายครับ เพราะมันแก่แล้วมันก็แตกไปครับ เบี้ยผักอีตู่เลยครับตัวนี้เด้อ ตอนนี้เฮาก็ยากภารกิจหลายอย่างก็เลยบ่มีเวลา บ่มีเวลามาดูแลรักษาพี่น้อง หญ้าก็หลาย เห็นนี่เป็นเบี้ยผักหมนะครับเนาะ นี่เบี้ยผักหมครับ บักพริกเฮาก็ได้ผล พริกขี้หนูสวนเนี่ยพี่น้องนี่ ปลูกปัญญาหลาย ป่าบักเขือเฮาก็เริ่มมีหญ้ามีหยัง เพราะว่าเฮาบ่ค่อยมีเวลา ช่วงนี้งานบุญก็หลาย อันนี้ก็ป่าผักบุ้งนะครับเด้อ นี่เด้อ ผักบุ้งครับ ปุ๋ยบ่ออกงานบ่มื้อนี้ ฮะ บ่ออกติ แล้วไป
บ่ทันได้แล้วครับ
เหมากันแบบใดล่ะ
ค่าแรงเพิ่นครับ
บ่มีเวลามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผักบุ้งเฮาก็ยังงามอยู่ครับ แต่เก็บกินตลอดเด้อพี่น้อง ผักในสวนนี่ นี่ ผักหม ผักอีตู่ บักเขือ ใบกะเพรา สะระแหน่ ตะไคร้เฮาครับ บ่ทันมีเวลามาดูแลเลยครับเด้อ ปรับปรุงใหม่ เพราะว่ายากครับ ยากหลายสิ่งหลายอย่างครับ ก็แต่หลังจากแล้วไฮ่แล้วนานะพี่น้อง ก็สิมาดูแลปรับปรุงใหม่ ก็สิมาเสียหญ้าเสียหยัง ตัดหญ้าตัดหญ้าพี่น้อง นี่ครับ เบี้ยบักเขือ มะละกอ มีหมดนี่พี่น้อง ในสวนเฮา ตะข่าตะไคร้มีหมด อีกจักหน่อยมันก็จะเต็มเลยครับ คลิปนี้ก็พามาเบิ่งสวนเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วครับ